โปเกมอนโอเมก้ารูบี้ พากย์ไทยจริง ๆ นะ ตอนที่ สิบเก้า ตีนเขาเอนโทสึ แก๊งแมกมามาทำอะไรที่นี่ อิชิสุโบเตะ โปเกมอนหิน ประเภทหินและดิน ยิ่งอิชิสุโบเตะมีอายุยืนยาวเท่าไหร่ ขอบของมันก็จะบิดและสึกหรอมากขึ้นเท่านั้น ทำให้มีลักษณะโค้งมนมากขึ้น อย่างไรก็ตาม หัวใจของโปเกมอนตัวนี้จะยังคงแข็งกระด้าง และหยาบกระด้างอยู่เสมอ เซอร์ไนท์ โปเกมอนสวมกอด ประเภทพลังจิตและแฟรี่ เซอร์ไนท์มีความสามารถในการอ่านอนาคต หากสัมผัสได้ถึงอันตรายที่ใกล้จะเกิดขึ้นกับเทรนเนอร์ ว่ากันว่าโปเกมอนตัวนี้จะปล่อยพลังจิตออกมาเต็มกำลัง ถ้าเธอไม่ฝึกโปเกมอนเพิ่ม มันก็อาจจะชนะต่อไปยากขึ้นเรื่อยๆ ฉันได้ยินมาว่าจตุรเทพของโปเกมอนลีก เก่งกว่ายิมลีดเดอร์ทุกคนไปหลายขุมเลย
โอ้ เราเพิ่งจะพบกับเทรนเนอร์ที่ดูแข็งแกร่งที่นี่ โอเค เดินกล้องเลย มาสัมภาษณ์กัน สายตาของฉันไม่ได้โกหก เจอเทรนเนอร์ที่น่าทึ่งแล้ว
เราพบกับเทรนเนอร์ที่น่าทึ่ง นี่เป็นสกู๊ปใหญ่แน่
สุดยอด สุดยอด เธอเป็นใครกันเหรอ ฉันรู้ว่าเรากำลังจะบ้าคลั่งเมื่อเราพบเธอ โอ้ ขออธิบายก่อนนะ เราเดินทางไปทั่วทุกที่ สัมภาษณ์เทรนเนอร์ทุกรูปแบบ พอจะขอเวลาสัมภาษณ์เธอสักหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ได้เหรอ ขอบใจนะ โอเค ฉันอยากให้เธอพูดถึงความรู้สึกเกี่ยวกับการ battle ของเรา แต่ขอสั้นๆแจ๋วๆเลยนะ ลุยเลย อืม ใช่เลย สัมภาษณ์ได้สมบูรณ์แบบ รู้สึกเลยว่านี่จะกลายเป็นรายการทีวีที่เยี่ยมแน่ มีโอกาสที่พวกเขาจะฉายเรื่องนี้บนบัสนาฟด้วยนะ เพราะงั้นคอยมองหาเราให้ดี โอเค แล้วเจอกันอีกนะ
ไม่รู้หรอกนะว่าพี่จะไปไหน แต่อยาก battle ไหม โอ้ พี่เก่งเอาเรื่องเลย หนูว่าหนูควรจะไปภูเขาอินโทสึ แต่วิวรอบๆตรงนี้ก็เยี่ยมเหมือนกัน
Trainer Tips หนึ่งในตัวบ่งชี้พลังศักยภาพของโปเกมอนคือ เอส พี Attack เอส พี Attack คือพลังโจมตีพิเศษ จะส่งผลกับความแข็งแกร่งของท่าโจมตีพิเศษ เช่นกัน เอส พี Def หรือพลังป้องกันพิเศษ จะช่วยปกป้องท่าโจมตีพิเศษ ผมเต็มไปด้วยความฮึกเหิม โปเกมอนของผมก็ฮึกเหิมเหมือนกัน โปเกมอนของผมไม่ฮึกเหิมแล้ว พอผมเห็นเทรนเนอร์วิ่งไปรอบๆด้วยความฮึกเหิม ผมก็อดมองไม่ได้ ถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ทิศตะวันตกไปถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งสอง โปเกมอนจะมีชีวิตชีวามากกว่าเดิม ตอนมันได้ออกมาสู่ธรรมชาติตรงนี้ แม้ว่าฉันจะแพ้ ฉันก็ยังรู้สึกสดชื่น มาคุโนชิตะกำลังวิวัฒนาการ มาคุโนชิตะวิวัฒนาการเป็นฮาริเทยามะ แน่นอน โปเกมอนน่ะเหมาะกับธรรมชาติมากกว่าในเมืองอยู่แล้ว ฮาริเทยามะ โปเกมอนผลักกระแทก ประเภทต่อสู้ ฮาริเทยามะจะฝึกตบแขนตรงในหลายสถานที่ การโจมตีแขนตรงอันทรงพลังของโปเกมอนตัวนี้ สามารถหักเสาโทรศัพท์ออกเป็นสองท่อนได้ พายุทรายหนักเลวร้ายมาก เป็นไปไม่ได้เลยที่จะไปต่อ ถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งสอง
อ่า ยูกิ ดูข้างบนสิ นั่นแหละภูเขาเอนโทสึใหญ่มากเลย ไม่สิ มโหฬารเลยแหละ ทำให้เราลืมหายใจเลย สักวันเราอยากขึ้นกระเช้าไฟฟ้าไปบนยอดจันทร์หืม นี่โปเกมอนของยูกิดูเหมือนจะมอมแมมไปหน่อยไหม มามา เดี๋ยวเราช่วยเพิ่มพลังให้ อ่ะ เอานี่ไปด้วยนะ เราว่ายูกิน่าจะหาวิธีใช้มันในภูเขาที่อยู่ตรงหน้าได้แน่นอน แต่มันจะใช้นอกการ battle ไม่ได้ ถ้ายูกิไม่มีเข็มกลัดจากฟูเอนยิม วาย เรากำลังทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย เราควรจะเดินทางไปฮาจิสเกะทาวน์เพื่อไปหาศาสตราจารย์สุไรชินี่นา งั้นเราไปก่อนนะยูกิ แต่รอบหน้ามา battle กันนะ
ผมเข้มแข็ง ถึงแพ้ผมก็ไม่ร้องไห้ แง ผมไม่ได้ร้องไห้เพราะคิดถึงหม่าม้านะ <laughs>
เวลาออกไปปิกนิก พี่ต้องร้องเพลงด้วย มามา มาร้องเพลงกับหนู โอ้ พี่เก่งจัง มันไม่สำคัญหรอกว่าพี่เก่งหรือห่วยในเรื่องร้องเพลงหรือโปเกมอน battle ถ้าพี่สนุกกับมัน พี่ก็ชนะแล้ว
ภูเขาเอนโทสึ ไปฟูเอนทาวน์หรือยอดภูเขา โปรดใช้กระเช้าไฟฟ้า ขาของฉันมั่นคงจากการเดินขึ้นลงภูเขา มันไม่หักง่ายๆหรอกเพื่อน โอ้ย ขาเป็นตะคริว ลองเดินทางไกลดู และฉันก็หมายถึงการต้องห้ำหั่นบนเส้นทางภูเขาเหล่านี้ พร้อมกับแพ็คของหนักที่หนักหลายกิโล นั่นแหละเพื่อน จะทำให้หุ่นเธอดีจัดๆ กระเช้าไฟฟ้าภูเขาเอนโทสึ ทางลัดไปทางนี้ ตรงขึ้นไป ฮ่าฮ่าฮ่าเรามา battle กันหน่อยไหม เธอกับฉัน ฮ่าฮ่าฮ่า แพ้แล้ว ฮ่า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  ไม่ได้สนุกสักนิดเลย แต่ไม่รู้ทำไม ฉันหยุดหัวเราะไม่ได้ ฮ่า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  เอ้ยแม่ขา เกิดอะไรขึ้นกับพวกที่ไปฮาจิสึเกะทาวกัน พวกนั้นล่าช้าแล้วนะ
เฮ้ยอะไรก็ไม่รู้ พวกนายสองคนบ่นไม่หยุดเลยหานไม่ไม่พูดเลยไม่รู้ ร้อนก็ร้อน
อืม ฉันก็อยากจะขึ้นกระเช้าไฟฟ้าไปข้างบนเหมือนกัน เส้นทางร้อนระอุ เส้นทางร้อนระอุ โปเกมอนที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้ชอบใช้ไอน้ำที่พุ่งขึ้นมาจากพื้นดินเป็นอ่างอาบน้ำ ดอนเมล โปเกมอนความรู้สึกช้า ประเภทไฟและดิน ดอนเมลมีความทึ่มอยู่มาก ไม่รู้สึกเลยว่าถูกโจมตี อย่างไรก็ตาม มันไม่สามารถทนต่อความหิวโหยได้แม้แต่วินาทีเดียว ร่างกายของโปเกมอนตัวนี้เหมือนเป็นหม้อต้มลาวาที่กำลังเดือด ถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งสอง ฉันไม่ใช่พวกผู้ใหญ่ที่จะออมมือให้ เพียงแค่เพราะเธอเป็นเด็กหรอกนะ นี่มันระดับมือโปรชัดๆ <laughs> เธอเป็นมือโปรเหรอฮะ ถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่ง แสดงให้ฉันเห็นว่าโปเกมอนของเธอแข็งแกร่งขึ้นขนาดไหน เข้าใจละ โปเกมอนของเธอแข็งแกร่งขึ้นมากเลย โปเกมอนและเทรนเนอร์เรียนรู้ได้อย่างมากผ่านการ battle สิ่งสำคัญคือการไม่ยอมแพ้ แม้ว่าจะแพ้ก็ตาม ขอบคุณที่รับชมครับ หากชื่นชอบ โปรดกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดตอนใหม่ๆ และโปรดติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ